แล้วทุกวันนี้โสดสนิทไหม
โสดมากสนิทมากๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะก็มีอยู่
โสดสนิทมากอือฮึ กำลังจะถามสวยแบบนี้ดังแบบนี้ไม่มีคนมาจีบไม่มีทางเป็นไปได้ มีคนเยอะเข้ามาเยอะไหม
มันมีคนเข้ามาจีบหนูอะ ยอมโสดปีนี้ปีที่5เพราะอะไรหนึ่ง หลักๆเลยหนูเสียคนดีๆไปทั้ง4คน เพราะว่าหนูอยากหาได้ด้วยตัวของหนูเอง
อืม
แต่คนดีๆทั้ง4คนนั้นก็ดีเหลือเกิน แต่หนูไม่เชื่อฟังเขา หนูเป็นเด็กไม่ดีเอง
อืม
ชอบตามใจตัวเองอยากเป็นดาราก็จะเป็นอยากหาเงินก็จะหาแต่หนูคิดว่า หนูไม่เสียใจแต่หนูจะต้อง เติบโตให้ได้ด้วยตัวของหนูเองถ้า4คนนี้ไม่เข้าใจ ก็ถือว่าเป็นบุญของหนูที่ได้รู้จักพวกเขาเพียงแค่นี้
อืม
แต่คำสอนของพวกเขาจะอยู่ในจิตวิญญาณของหนู
อืม
อะไรที่หนูทำไม่ได้ หนูจะทำให้พวกเขาเห็นว่าหนูทำได้แม้ว่าจะไม่มีพวกเขาก็แล้วแต่
อืม
และวันนี้หนูหาเงินได้ด้วยตัวหนูได้แล้ว จาก 1,000 บาทเริ่มต้นจาก 3,000 บาท มาเป็น 100,000 บาทแล้วมาเป็น1 ล้านบาทในวันนี้ได้อะ ทำไมหนูจะไม่มีเงิน10 ล้านด้วยตัวเอง100 ล้านด้วยตัวเอง ในเมื่อวันนี้มันมาได้ยังไง100 ล้านพันล้านก็ต้องมาได้แน่นอนเชื่อฟังหนูจำคำหนูไว้เลยหนูบอกว่าถ้าหนูขออะไรหนูต้องได้สิ่งนั้น
อืม
หนูก็เลยต้องยอมเหนื่อยยอมลำบากเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนที่5คนที่5คุณรู้เอาไว้เลยนะว่า
อืม อืม
ถ้าคุณดูฉันอยู่คุณจะอยู่บนโลกใบไหนบนจักรวาลไหนเกิดหรือยังหรือยังไม่เกิด
อืม
ให้คุณดูคลิปนี้เอาไว้ว่าฉันนั่งสมาธิฝาก บุญส่งบุญให้คุณทุกวัน
อืม
ขอให้คุณมีความสุขทุกๆวันถ้าวันนี้คุณเหนื่อย ฉันรู้ว่าคุณจะมีความสุขแน่ถ้าคุณเจอฉัน
อืม
ฉันจะเป็นเด็กดีจะทำไข่เจียวจะน่ารักกวาดบ้านถูบ้านจะแบบที่รักขาฉันไม่เคยทำกับ4คนนะ
เหรอ
แต่ฉันจะทำกับคุณนะเราจะไปทำบุญด้วยกันไปเข้าวัดทำบุญด้วยกันเราจะไปเที่ยวแดนซ์ดิสโก้ด้วยกัน แล้วฉันจะหาเงินเลี้ยงคุณนะแต่ไม่ใช่ว่าฉันเลี้ยงฝ่ายเดียวนะ
Let's go อืม
ฉันต้องได้รับก่อนและฉันก็ได้เลี้ยงคุณไปทั้งใจทั้งตัวทั้งหัวใจทั้งเงินที่ฉันมีเลย
อือหือนี่สัญญากันแบบนี้เลยสำหรับคนที่ห้า
คนที่ 5
ซึ่งจะเป็นใครก็ยังไม่รู้
ไม่รู้
ยังไม่ได้มาอาจจะยังไม่ได้เกิดอย่างที่ว่าใช่ไหมเออแต่จะเป็นใครก็ตามแต่ถ้ามีคนนั้นลิลลี่จะทำแบบนี้
ใช่ค่ะ หนูจะทำแบบนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่หนูตั้งใจเอาไว้แล้วหนูยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาคนนั้นเลยแม้ว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้พบกันถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้พบกันและเราอยู่ด้วยกันเพียงแค่1วัน1 เดือน1ปี
อืม อืม อืม
แต่เวลาเหล่านั้นน่ะ จะดีที่สุด เท่าที่ ลี่จะทำได้
ใครบอกว่าลิลลี่เหงียนพูดภาษาไทยไม่เก่งเก่งมาก
หนูพูดเก่งค่ะ
นี่แค่
หนูพูดภาษาไทยเก่ง
<laughs> เก่งมากบรรยายความลึกซึ้งได้
มันส่งออกมาจากจิตวิญญาณหนูเพราะหนูนั่งสมาธิหนูถึงรู้สึกถึงเขาคนที่ห้า
เออ อืม
ไม่งั้นป่านนี้หนูมีคนเลี้ยงอีกแล้ว
นั่นแหละกำลังจะถามเรื่องนี้บอกว่าคนที่ห้ายังไม่เกิดมันมายังไม่มาจะยังไม่เกิดคงไม่ใช่แหละแต่ยังไม่มามีแล้วไม่ใช่เหรอมีคนขอเลี้ยงดูลิลลี่ด้วย
เขาไม่ใช่คนที่หนูอธิษฐานจิตถึง
อ้าวรู้ได้ยังไง
รู้ค่ะ ก็ ถ้าตามคอนเซปต์เดิมเขารวยแก่หล่อสเปคเลย
เออ
เขารวยเขามีสมอง
เออ
คิดแหละคนนี้แหละน่าจะใช่แต่พอคุยไปคุยมาหนูชวนไปทำบุญ3 รอบปฏิเสธหนูทั้ง3 รอบ สุดท้ายพี่ไม่ชอบทำบุญหนูก็ <laughs> เป็นพี่น้องกันค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเหรอ
ไม่ได้มันสำคัญมากเรื่อง
อ๋อ
คือ หนูได้ดี เชื่อไหมว่าแฟนหนูทั้ง4 คนให้เงินหนูมา
อืม
สิ่งแรกหนูรับเงินมาแล้วหนูเอาไปทำอะไรก่อนหนูเอาไปทำบุญก่อนเลยแล้วทำบุญไม่ได้ทำบุญให้ตัวเองหนูทำบุญให้แฟนหนูทุกคน
อืม อืม
เพราะว่าเขาทำแต่งานเขาไม่ไปทำบุญเลยหนูก็ไปทำบุญให้เขาแล้วก็ส่งบุญให้เขาให้เขามีเงินมีทรัพย์มากๆเพื่อเอาเงินมาให้หนู
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆยิ่งเขาให้หนูเขาก็ยิ่งรวย
อืม อื
จริง
มมีหน้าว่าแต่ละคนโอ้โหร่ำรวยกันทั้งนั้นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นสเปคของลิลลี่เหงียนคือรวยแก่หล่อและต้องเป็นคนที่มีใจบุญสุนทาน
ใช่จิตใจดีเมตตาดี
ต้องรู้จักการทำบุญ มีจิตใจเมตตา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะ เขาเปิดรับสเปคตามนี้
ตามนี้เลยค่ะถ้าคุณไม่ชอบทำบุญที่วัดก็ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าลี่ขอตังไปซื้ออาหารให้เด็กๆคุณก็ต้องสนับสนุนเพราะว่าแฟนที่4
เออ
คนที่ผ่านมาบอก หนูอยากไปทำบุญตรงนี้เขาก็โอนเงินให้ไปทำบุญ
อืม <laughs> โอเค
อะไรอย่างนี้
อ่าเออฮะ อืมอะไรนะ เออเป็นคนชอบทำบาปครับเออไม่นะครับ <laughs> เออไม่ตรงสเปคเขาไม่ตรง เออไม่ชอบทำบุญทำบาปอย่างเดียว นะทีนี้ก็หมายความว่าคนที่จะ เข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นยังไงเชื่อแน่ว่ามีคนเล็งลิลลี่เหงียนอยู่เยอะ
เล็งเลยค่ะใครเล็งมาถ้าหนูรู้สึกถูกชะตาหนูเล็งกลับทันที
เออเออ
เพราะว่าเชื่อไหม
อืม
อย่างสมมติว่าสมมุตินะคะสมมุติขอโทษคุณอานะคะ
อืม อืม
สมมุติว่าคุณอาไม่มีใคร
อืม
แล้วหนูไม่มีใครแล้วเราคบกันอยู่ไม่ใช่คบกันอยู่เป็นเพื่อนกันคุยกัน
อืม
หนูก็รู้สึกแล้วว่าคุณอาชอบหนูแน่แต่หนูจะยังไม่เปิด
อืม
เพราะว่าหนูจะดูอยู่ว่าชอบหนูในรูปแบบไหน
อืม
หนูอาจจะไม่ได้แบบอ๋อเหรอคะ
อืม
อ๋อโอเคหนูบอกอ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะแล้วหนูจะเป็นตัวของหนูเต็มที่
อืม
บอกว่า คือจะไม่ทำเป็นเสแสร้งดีเพื่อให้เขายอมรับหนูแต่หนูจะเอานิสัยจริงๆของหนูออกให้เขาเห็นถ้าเขาเห็นแล้วเขาก็ยังชอบเราอยู่หนูก็จะมีความรู้สึกว่าเออคนนี้อบอุ่นเขาอยู่กับเราที่สำคัญเขาอยู่กับหนูเขาต้องมีความสุข
อืม อืม
ถ้าหนูรับพลังที่หนูส่งความสุขให้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยหนูไม่คบ หนูต้องทำให้เขามีความสุขเท่านั้นหรือเขาต้องทำให้หนูอุ่นใจเท่านั้น
อืม
หนูถึงจะได้ดีหนูถึงจะมีความสุขที่ดีหนูต่อให้เขาบอกว่าชอบหนูจังเลยนู่นนี่นั่นหนูรู้ว่าชอบ
อืม
แต่หนูก็ยังปิดอยู่จนกว่าหนูจะบอกว่าเราคบกันเถอะหนูจะเป็นคนจีบก่อน
อ่าโอเค
หนูจะเป็นคนจีบ
อ่าโอเค
ก่อนทุกคนเลยคนที่ห้าก็เหมือนกันนะคะ
อืม <laughs> เออเปิดเอาไว้ตรงนี้เลย
ฉันรู้ว่าคุณน่ะชอบฉันแน่นอน1,000,000%ฉันรู้
อืม อืม
แต่วันที่เปิดซิงคือฉันจะเปิดคุณค่ะ
อันนี้
อ่ะหนูพูดจริงๆหนูต้องเริ่มก่อน
เออ ส่งไปเออได้เลยมาพูดถึงเรื่องลูกบ้างลูกมีลูกชายคนหนึ่งนะฮะกี่ขวบแล้วครับ
ลูกชายปีนี้จะ11ขวบแล้วค่ะ
อ่าโอเค
ย่าง11ขวบ
ย่าโอเคอยู่ชาติไหนเรียนอยู่ที่เมืองไทยแน่นอนใช่ไหมอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะเรียนโรงเรียนธรรมดาค่ะโรงเรียนเซนต์ดอมินิก
อืม อืมโอเคโรงเรียนดีครับ
ใช่ค่ะโรงเรียนธรรมดา
ถือสัญชาติไทยสิเกิดที่ประเทศไทยหรือเปล่า
ไม่ค่ะคุณพ่อเขาเป็นคนฮ่องกงอังกฤษหนูถือพาสปอร์ตลาว
อ่า
เขาเป็นคนอังกฤษลูกชายแต่ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนให้ใช้เป็นลาวตามหนูไม่กี่ปีนี้เองค่ะ
อ๋อเข้าโรงเรียนได้
เข้าโรงเรียนได้ค่ะเพราะว่าเขาเกิดที่ประเทศไทยเกิดที่โรงพยาบาล
อืม
กรุงเทพ
เอ๊ะมันน่าจะได้สัญชาติไทยเลยไหมถ้าเกิดที่ประเทศไทยเนี่ย
คือถ้าย้อนไปเมื่อก่อน
อืม
ถ้าหนูคลอดเขาที่เมืองไทยหรือที่สนามบินไทยหรือเครื่องบินไทยอาเซมได้สัญชาติไทยแน่นอนแต่เหมือนเขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่เขาเพิ่งจะเปลี่ยนกฎหมายใหม่
อืม เหรอ
เขาเพิ่งจะเปลี่ยนกฎหมายใหม่ก็เลยเป็นคนไทยไม่ได้เพราะว่าทั้งพ่อและแม่เป็นต่างชาติด้วยกันทั้งคู่
อืม อื
ค่ะมันก็เลยเป็นคนไทยไม่ได้
มอืม แต่หลายปีที่ผ่านมาตอนนี้11ขวบคุณพ่อเขาก็ดูแลมาจนกระทั่งเนาะหลายหลายปีที่ผ่านมา
ก็
5-6 ปีที่ผ่านมามั้งที่เขา
ใช่ค่ะที่ตัดการดูแลออกไป
ไม่ ตัดการดูแล
3 ปี3 ปี
อ๋อ3 ปี ยากไหมกับการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว single mom
ยาก มีเขากับไม่มีเขาลี่ก็ว่าไม่ต่างเพราะว่าเวลาเขามาอยู่ด้วยกันเขาก็ทำงานเขา
อืม อืม
ก็ไปทำงานก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้หนูกับลูกเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
อืม